อาหารใต้ใครก็ว่าแพทแต่ร้านนี้ลอยแต่เพื่อน
ร้านนี้เผ็ดมาก
แพทขนาดเนี้ยแต่วันนี้มี challenge
เมนูคั่วกลิ้งหมูจิ กินให้กลิ้งไปเลย มากกว่าใต้แท้คือเปรี้ยวกลมกล่อมกรอบสดชื่น นี่แค่ spoil นะ collab with bibigo กิมจิ so super authentic
ถ้าอยากรู้ว่าปากอาย เอ้ยร้านปากนังเด็ดทักแค่ไหน
มาลองชิมมาปากนัง
ไอ้ยะคุณยายละมูน
สูตรของคุณยายละมุนเนี่ยมากกว่า หกสิบห้า ปีค่ะ ส่งทอดมามาที่คุณแม่อายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาถึงอายนะคะ เป็นสูตรพริกแกงนะคะที่มีความประณีตนะคะ แล้วก็มีการคัดเลือกวัตถุดิบเป็นอย่างดีนะคะ เราใช้พริกหลากหลายชนิดนะคะ จากหลายแหล่งเดินทางนะคะ มาที่กรุงเทพค่ะ เพราะคุณยายก็ยกมาก็ไม่ได้ดำเนินการร้านต่อนะคะ แต่ว่าสูตรก็ยังคงอยู่ แต่ว่าเราอยากจะนำเสนออาหารใต้ในรูปแบบใหม่ที่สามารถเข้าถึงของคนรุ่นใหม่ได้นะคะ อาหารใต้เนี่ยพริกแกงเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยเวลาใส่เนี่ยก็คือใส่จำนวนแบบไม่ยั้งเลย
ไส้ลุยสเม็ดนี่จานละโลไหมนี่
โอ้จานละโลไม่น่ากินไหวค่ะ <laughs> จานละเป็นขีดละกัน
ปากนังต้องเล่นใหญ่ว่าเดิม
รสชาติเนี่ยกินเข้าไปคำแรกเนี่ยต้องรู้สึกเลยว่านั่งกินอยู่ที่ปากพนัง รายการเมนูของเราที่นำมาเสิร์ฟที่กรุงเทพเนี่ยเราก็ได้คัดมาแล้วนะคะ จริงๆอาหารใต้มีมากกว่านี้เยอะนะคะ แต่ว่าเราก็คัดมาในตัวที่เป็นตัวเด็ดๆ ตัวที่เราชอบจริงๆ
และอาหารใต้ต้องโกโบ
ไม่ได้อยากให้อาหารใต้เนี่ยนำเสนอแค่คนในกรุงเทพอะค่ะ อยากให้นำเสนอสู่สายตาชาวโลกอะค่ะ ให้ไปถึงต่างประเทศด้วยนะคะ อายก็ดูซีรีส์เกาหลีค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เห็นว่าแบบเขาก็มีวัฒนธรรมการการทานอาหารของเขา ซึ่งหนึ่งใน เอ่อ ingredient สำคัญของอาหารเกาหลีก็คือกิมจิค่ะ อายก็ได้ลองเอากิมจิ ตอนแรกก็ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเอาจากไหนเขามาจากเซเว่นก่อน ก็ซึ่งมีหลายยี่ห้อ หนึ่งในยี่ห้อนั้นก็คือ บิบิโก
บีบีโกกิมจิร้อยอย่างแรง
บิบิโกกิมจิจากเซเว่นเนี่ยเป็นรสชาติที่เปรี้ยวกลมกล่อมสดแล้วก็กรอบนะคะ เป็นกิมจิที่ค่อนข้างมีรสชาติจัด authentic มากๆ แล้วก็รสชาติเนี่ยชัด ซึ่งมันก็เป็น character ที่ชัดเหมือนกันกับปากนังที่ปากนังมี character ที่แบบเค็มค่อนข้างรสจัดเหมือนกัน ตั้งแต่คำแรกที่ไอชิมก็รู้สึกเลยว่าเป็นกิมจิที่รสชาติชัดมากๆ เข้มข้นมากๆ ตอนแรกเนี่ยถือว่าเป็นโจทย์ที่สนุกมาก เราก็เอาเมนูตัวเด็ดของทางร้านนะคะ สิบ เมนูมา test เลย ลองเอากิมจิเนี่ยลอง pairing ลองเอาไปยำเอาไปผัด จนสุดท้ายเนี่ยค่ะออกมาเป็น final สี่ เมนูที่เราชอบกันมากๆ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นคั่วกลิ้งหมูสับกับตัวกิมจิ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาปูลองเอากิมจิมาแทนผักดอง อันที่สามเนี่ยก็เป็นข้าวผัด สุดท้ายเนี่ยบางคนอาจจะอยากมาทานคนเดียวอะไรเงี้ย เราก็เลยนำเสนอเมนูอาหารจานด่วนนะคะ ก็คือจะเป็นข้าวหมูสับคั่วกลิ้งไข่ดาวลาวาของเราเนี่ย แต่ถ้าเลือกเมนูเดียวเนี่ยไอก็คงต้องเลือกคั่วกลิ้งนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ mass ที่สุด
แล้วมันทำมันพลือนี่
base เนี่ยใช้พริกแกงของคุณยายละมุนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเรามีพริกแกงตัวพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาเป็นพริกแกงของคั่วกลิ้งนะคะที่ไปผสมกับตัวพริกแกงใต้ที่เราใช้อยู่นะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้รสชาติคั่วกลิ้งของทางร้านปากนังเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นของตัวพริกแกงนะคะกลิ่นสมุนไพรนะคะแล้วก็รสชาติกลมกล่อมที่เข้ากับกิมจิได้เป็นอย่างดีค่ะที่การคุมอุณหภูมิไฟนะคะก็มีผลที่ทำให้ตัวผักเนี่ยไม่ได้แห้งเกินไปแล้วก็ไม่ได้แฉะเกินไปนะคะ
จานนี้ชื่อว่า
ก็เป็น combination จากอาหารใต้ของไทยกับอาหารเกาหลีใต้นะคะก็เป็นคั่วกลิ้งหมูจิค่ะเป็นเมนูที่เราจะนำเสนอนะคะ
และอีกอย่าง
visual ของร้านนะคะเราต้องการให้ลูกค้าที่มานั่งทานนะคะเข้ามาอยู่เหมือนเราพาลูกค้าเดินทางนั่งรถไฟไปยังที่ปากพนังค่ะถ้าจะเห็นจากชั้นล่างนะคะเราจะมีเหมือนเป็นตู้รถไฟอะค่ะด้านซ้ายมือเข้ามาเหมือนเป็นกระจกให้เห็นเลยว่าอันนี้คือบ้านของคุณยายนะคะอันนี้คือเอ่อสวนหลังบ้านของคุณยายอยากให้ลูกค้า feel ได้ว่าเรากำลังพาทุกคนไปที่ปากพนังเพื่อทานอาหารใต้ที่เป็นรสชาติ original ค่ะ
ถ้าให้ติดภาพที่ซีนี้อีติดภาพ
ปากนังจะไปอยู่ที่กลางกรุงโซลค่ะเผยแพร่อาหารใต้ที่เป็น original ให้กับคนเกาหลีได้ลองชิมกันค่ะ
อ่ะ ถ่ายสุด
สำหรับอายนะคะ bibigo กิมจิเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่กิมจิที่อยู่ในตู้เย็นตู้แช่ธรรมดาค่ะแต่ว่ามันเป็นเหมือน element ใหม่ที่อายได้ลองคิดกล้าคิดกล้าทำกล้าได้ทำสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะก็เหมือนเป็นมิติใหม่ของการทำอาหารนะคะเหมือนการเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะคะให้กับคนรุ่นใหม่ได้ลองชิมกันจริงๆเนี่ยอาหารเนี่ยไม่ได้มีภาษาเนาะอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารใต้หรือว่าอาหารเกาหลีกิมจิเนี่ยก็มีรากที่เป็น original มาเหมือนกันแหละพอเรามาได้ลองทำด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกเลยว่าแบบบิบิโกเนี่ยก็สามารถทำให้อาหารใต้เนี่ยไปไกลกว่าที่มันเป็นอยู่ได้เหมือนกัน
เฮ้แลกกันขนาดนี้แล้ว ก็อย่าลืมไปชิม คั่วกลิ้งหมูจิของบิบิโกกันด้วยนะ เอาอีฝากอะไรเลยไหมให้ไวให้ไวไปไปไป
หรือถ้าอยากทานบิบิโกกิมจินะคะอยากแกล้มกับอาหารใต้อย่างอื่นนะคะก็ไปสั่งได้ซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะทุกสาขา
ให้อย่าเท่าแต่แล่ตาไปชิม อ่ะ ยกขึ้นไปชิมไปชิม ไปไปไป